สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันจันทร์ที่ 29 กุมภาพันธ์ 2559 ราคาทองคำสัปดาห์ที่แล้วฟื้นตัวขึ้น แล้วก็เคลื่อนไหวในกรอบ 1,200 ถึง 1,253 ดอลลาร์นะคะ ราคาทองคำก็ผันผวนตามเงินดอลลาร์ตลาดหุ้นต่างประเทศแล้วก็ราคาน้ำมันนะคะ ซึ่งปัจจัยบวกที่ชัดเจนเนี่ยมาจากกองทุน SPR ที่ยังคงซื้อทองติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่ 8 นะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาซื้อทองเข้ามา 10 ตันนะคะ แล้วก็ปีนี้กองทุน SPR เนี่ยซื้อทองทั้งหมดก็รวม 120 ตันแล้วนะคะ ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ปี 2553 ที่มีปริมาณการซื้อทองคำนะคะ 147 ตันนะคะ อย่างไรก็ดีราคาทองคำเมื่อวันศุกร์มีแรงเทขายออกมานะคะ จากที่ตัวเลข GDP ไตรมาส 4 ของสหรัฐอเมริกาออกมาดีขึ้นนะคะแล้วก็ดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ตัวเลขออกมา เป็นประมาณการครั้งที่ 2 ขยายตัว 1% นะคะจากที่ประมาณการครั้งแรกเนี่ยขยายตัว 0.7% แล้วก็สูงกว่าที่ตลาดประเมินว่าน่าจะออกมาเพิ่มขึ้น 0.4% นะคะราคาทองคำปิดตลาดเมื่อวันศุกร์นะคะ 1,222 ดอลลาร์ ลดลง 10.7 ดอลลาร์นะคะส่วนสัปดาห์นี้ติดตามตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐอเมริกาเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็จะมีตัวเลขวันพุธนะคะของ ADP ตลาดประเมินว่าน่าจะเพิ่มขึ้น 185,000 ตำแหน่งนะคะส่วนวันศุกร์เป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรตลาดประเมินบอกจะเพิ่มขึ้น 195,000 ตำแหน่งนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดตัวเลขออกมาดีกว่าหรือแย่กว่าที่ตลาดคาดการไว้ ก็จะมีผลกับเงินดอลลาร์แล้วก็การปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะคะในการประชุมเดือนมีนาคมด้วยเหมือนกันนะคะ แนวโน้มราคาทองคำนะคะสัปดาห์นี้มองว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ 1,190 ถึง 1,250 ดอลลาร์นะคะแนวรับระยะสั้น 1,207 แล้วก็ 1,200 ดอลลาร์นะคะปรับตัวลงหลุด 1,200 ดอลลาร์แนวรับถัดไป 1,190 ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้านระยะสั้น 1,240 แล้วก็ 1,250 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับการลงทุนในโกลด์ฟิวเจอร์นะคะลงทุนก็ปรับฐานลงมานะคะ 1,207 1,200 ดอลลาร์เข้าซื้อได้นะคะจุดตัดขาดทุน 1,190 ดอลลาร์ ขายทำกำไรที่แนวต้าน 1,240 แล้วก็ 1,250 ดอลลาร์นะคะ ส่วนตลาดหุ้นไทยสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็ปรับตัวขึ้นต่อเป็นสัปดาห์ที่2นะคะก็ต้องบอกว่าก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวผันผวนตามราคาน้ำมันนะคะแล้วก็ ก็วันศุกร์นะคะอาจจะมีแรงเทขายออกมาแต่ก็มีการคาดการณ์ว่ากลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันนะคะก็น่าจะหาทางที่จะช่วยพยุงราคาน้ำมันณตอนนี้นะคะก็ทำให้กลุ่มพลังงานที่มีอิทธิพลกับ SET Index ค่อนข้างจะเยอะนะคะก็ยังคงมีการ ปรับตัวขึ้นได้นะคะ ส่วนรายงานผลประกอบการของหลายบริษัทก็ออกมาดีกว่าที่ คาดการไว้นะคะก็ทำให้ตลาดหุ้นไทยฟื้นตัวนะคะวันศุกร์ที่ผ่านมานักลงทุนสถาบันเป็นกลุ่มเดียวที่ซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยนะคะซื้อสุทธิเข้ามา 1,600 ล้านบาทนะคะส่วนนักลงทุนต่างประเทศเริ่มกลับมาขายสุทธิแล้วนะคะ ขาย 1,300 ล้านบาทแต่ว่าในตลาดอนุพันธ์หรือตลาด TFEX นะคะนักลงทุนต่างประเทศ ยังคงซื้อสุทธิใน SET 50 Index Future นะคะปริมาณซื้อสุทธิ 3,761 สัญญานะคะ สัญญาเดือน H นะคะ ดีดตัวขึ้นผ่านแนวต้าน 850 จุดขึ้นมาได้นะคะ ก็เลยทำให้ภาพทางเทคนิคก็มีแนวโน้มที่สัญญาเดือน H ฟื้นตัวขึ้นได้ต่อนะคะแนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่ 860 ถึง 865 จุดนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ปรับฐานลงมานะคะแนวรับก็จะอยู่ 840 ถึง 845 จุดยังเป็นแนวรับในการเข้าซื้อเก็งกำไรได้นะคะ ผลประกอบการของกลุ่ม Real Sector นะคะก็คิดว่าน่าจะทยอยประกาศออกมาหมดแล้วนะคะบางตัวอาจจะออกมา ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ถือว่าใกล้เคียงกับนักวิเคราะห์คาดการไว้นะคะเราก็เชื่อว่าไตรมาส 4เนี่ยน่าจะเป็นจุด bottom ของ นะคะผลประกอบการของหุ้นหลายๆตัวแล้วนะคะ การจ่ายเงินปันผลนะคะของหุ้นบางตัวในกลุ่ม Real Sector นะคะเช่นเดียวกับการจ่ายปันผลในหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ทำให้ มีแรงซื้อกลับเข้ามาเหมือนกันนะคะในช่วงนี้หุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็ได้รับความสนใจนะคะ นั้นมองว่าปรับฐานลงมายังน่าสนใจในการเข้าซื้อเก็งกำไรนะคะ Single Stock Future ที่แนะนำ2ตัววันนี้นะคะ KTB Future TPI Polene Future นะคะ KTB Future ดูราคาหุ้นแม่ KTB นะคะเคลื่อนไหวทรงตัวเหนือแนวรับนะคะจากเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ระยะสั้นนะคะ17บาท60สตางค์ถึง17บาท70สตางค์นะคะแล้วก็มีการยกตัวของจุดต่ำสุดแล้วก็จุดสูงสุดด้วยนะคะในระหว่างวันนะคะหลายวันที่ผ่านมาก็ สามารถ นะคะทำจุด new high ใหม่นะคะภาพการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น KTB นะคะกลับมาเคลื่อนไหวในทิศทางฟื้นตัวนะคะ สามารถเปิดสาซื้อเก็งกำไรต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนได้นะคะ แนวรับนะคะ 17 บาท 70 สตางค์เข้าซื้อได้นะคะจุดตัดขาดทุนนะคะ17 บาท 40 สตางค์นะคะดูราคาหุ้นแม่เป็นหลักนะคะ TPI Polene Future นะคะราคาหุ้นแม่ TPI Polene แกว่งตัวกรอบแคบในการซื้อขายสัปดาห์ก่อนนะคะหลังจากที่มีสัญญาซื้อเกิดขึ้นในช่วงที่ราคาหุ้นกลับเคลื่อนมาเคลื่อนไหวเหนือแนวต้าน2 บาท 20 สตางค์นะคะมองว่าราคาหุ้น TPI Polene ยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นได้นะคะเราก็ทรงตัวเหนือแนวรับบริเวณนี้ได้ก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะ มันเปิดสาซื้อเก็งกำไรตรงแนวรับตรงนี้นะคะ2 บาท 20 สตางค์ถึง2 บาท 22 สตางค์ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ